โอเคครับ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับบูม AUTO LIFT TECH วันนี้เรามาดูอาการเสียฝาท้าย Fortuner ที่ติดโช้คไฟฟ้ามากับโรงงานนะครับผมอันนี้มีโช้คมาอยู่แล้วนะครับคันนี้ก็น่าจะเป็นคันที่ 200 กว่าได้นะครับ อาการเสียคันนี้นะครับเปิดฝืดนะครับแล้วก็เวลากดเปิดเนี่ยมันจะขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับค้างไปแล้วด้วยนี่เป็นไง นี่นะครับคันนี้ก็คืออาการเปิดแล้วฝืดนะครับเปิดแล้วฝืดเปิดขึ้นไม่สุดขึ้นครึ่งเดียวนี่ก็คือเป็นอาการเสียเริ่มต้นนะครับของตัวโช้ค Fortuner ตัวนี้แหละนะครับอันนี้ก็ถ้าเราพยายามงัดเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะอันตรายนะครับอาจจะทำให้ฝาเบี้ยวได้ไม่ควรนะครับถ้าจำเป็นต้องงัดจริงๆก็ค่อยๆยกแบบนี้ได้นะครับ ค่อยๆยกแบบนี้นะครับพยายามอย่ากระชากนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบานพับตัวนี้มันเบี้ยวนะครับ ถ้าบานพับตัวนี้เบี้ยวเนี่ยฝาเขาจะทรุดลงมาแล้วตรงนี้มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะโอเคอันนี้ก็จากการแก้ไขปัญหาด้วยการเปลี่ยนโช้ค1คู่นะครับนี่นะ เปลี่ยนโช้คใหม่เข้าไป1คู่นะครับตรงรุ่นทุกอย่างนะครับจบเลยแทนที่โช้คเดิมนะครับตัวนี้นะครับใช้เวลาเปลี่ยนไม่ถึง1ชั่วโมงไม่ถึง30นาทีด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันว่าเสร็จแล้วจะใช้งานลื่นเหมือนเดิมไหมมาดูกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเปลี่ยนโช้ค Fortuner ที่เสียโช้คมาจากโรงงานนะครับเสียตอนนี้ก็ถ้าเข้าศูนย์ก็น่าจะประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับมาจบที่นี่ไม่ถึงหมื่นนะโอเคมาดูตรงนี้นะครับตัวโช้คที่เราเปลี่ยนเข้าไปนะครับเป็นโช้คใหม่แบบนี้นะครับเป็นไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับปลั๊กตรงรุ่นทุกอย่างนะเดี๋ยวมาดูตอนปิดกันว่า จะ smooth เหมือนเดิมไหมนะครับ นี่นะครับ ปิดลื่นๆนะครับเปิดนะครับจากตอนแรกที่เปิดสะดุดเปิดได้ครึ่งเดียว ปกตินะครับผมอันนี้ระบบการหนีบต่างๆนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันใช้งานได้เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนะครับ การหนีบตรงนี้ประตูนะครับเหมือนเดิมนะหรือว่าจะเป็นการหนีบที่ SENSOR นะครับ SENSOR ก็คือตรงนี้นะครับ นี่อันนี้คือเส้น SENSOR นะครับการหนีบ SENSOR คือการหนีบขอบประตูนะครับ นี่ใช้งานปกตินะครับผม สวิตช์ด้านหน้านะครับรีโมทใช้งานปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมแล้วก็รับประกันสินค้า1ปีนะครับใครที่มีปัญหา Fortuner โช้คเสียนะครับเข้ามาเจอกันที่ AUTO LIFT TECH ได้เลยนะครับ